สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ TST พาลุยกับดิฉันนางสาวรุ่งไพรินแก้วหนูค่ะ
และดิฉันนางสาวสุชาดาศรีสวัสดิ์นะคะ ลูกจ้างโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิเหรงหรือเรงเองนะคะ ที่เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบ้านวังใหญ่หมู่ที่ 10 ตำบลนาทวี ไปชมกันเลยค่ะ
ต้นเหรงเป็นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ตามป่าเขาและในสวนยางพารา ซึ่งเป็นไม้ประจำถิ่นคล้ายกับต้นตาล ส่วนของทางและใบสามารถเก็บใช้งานได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะใบเหรงที่นิยมนำมาใช้มุงหลังคา นำมาเรียงกันเป็นตับคล้ายตับจากที่รู้จักกันทั่วไป เนื่องจากมีคุณสมบัติที่มีความเหนียว ทนแดดทนฝนไม่ผุง่าย จนกลายเป็นเอกลักษณ์และสินค้าประจำถิ่น ชาวบ้านบ้านวังใหญ่เกือบทุกครัวเรือน ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นใต้ มาตั้งแต่คนรุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตารุ่นยาย ในการทำหลังคาบ้านด้วยใบเหรงหรือที่เรียกว่า ตับสิเหรง สิเหรง มีการสืบทอดยาวนานกว่า 50 ปี จนกลายเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบ้านวังใหญ่
สำหรับความทนทานของสิเหรงนะครับก็คือขึ้นอยู่กับโครงสร้างส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าโครงสร้างเป็น ทรงแหลมแหลมทรงไทย อายุการใช้งานถึง5-6 ปี แต่ว่าถ้าเกิดว่า 30 องศาเนี่ย 30 องศานี่ก็คือก็ไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับ เหตุผลที่ว่าตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าใบสิเหรงมันติดน้ำหรือว่ามีใบไม้อยู่บนแล้วฝนตกมาน้ำติดได้ปะนี่มันจะผุง่าย แต่ถ้าเป็นบ้านที่ว่าทรงไทยทรงไรเนี่ย น้ำฝนน้ำไรมันจะไม่ติดใบไม้ไรก็ไม่ติดในตรงนี้มันก็อยู่ได้ถึง5-6 ปี นะครับ ความยาวของสิเหรงก็คือประมาณเมตร60เมตร60ตารางเมตรหนึ่งจ่ายประมาณ4ตับ และก็ราคาตับละ25 บาท
ในแต่ละวันชาวบ้านจะไปตัดใบเหรงตามป่าเขาหรือปลูกไว้ในสวนยางพารา หรืออาจจะซื้อจากชาวบ้านด้วยกันใบละ 1-2 บาท นำมาเย็บเป็นตับสิเหรงขายตับละ 25 บาท ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการรีสอร์ทร้านค้าสไตล์ธรรมชาติ นำมาใช้มุงหลังคาเนื่องจากมุงแล้วเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าว อีกทั้งยังทนทานใช้งานได้หลายปี เป็นที่ยอมรับและมีชื่อเสียงจนแทบผลิตไม่ทันตามความต้องการของตลาด
เป็นเกี่ยวกับกิจการทำ
ซุ้มไม้ไผ่ซุ้มบ้านซุ้มนั่งซุ้มนอนพวกนี้อะค่ะ ตัวนี้คือตัวนี้เอาไปมุงหลังคา
แล้วทำไมถึงเลือกสิเหรงเป็นมุงหลังคา
ก็คือลูกค้าเขาต้องการแล้วก็มันทน ใช้อายุการใช้งานมันใช้ได้ดีกว่า ไอ้พวก จากมันจะอยู่ประมาณ2 ปี แต่ตัวนี้จะเยอะกว่า
ประมาณกี่ปีได้
5-6 ปีคงได้อยู่
แล้วผลตอบรับจากการใช้เอาสิเหรงไปมุงหลังคาเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ลูกค้าก็ ติดใจนะคะ
อาชีพในการทำตับสิเหรงถือเป็นอาชีพเสริมในยามว่าง เพื่อก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น เป็นมรดกที่สำคัญของชุมชน ในการควบคุมสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างเอื้อเฟื้อและสมานฉันท์ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นผ่านมิติกาลเวลาท่ามกลางกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคม กลุ่มสิเหรงบ้านวังใหญ่ มีรายได้ที่ดีขึ้น รู้จักการใช้จ่าย มีความสุขในครัวเรือน เพื่อที่จะเดินไปสู่ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง นำความสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
อย่าลืมมาซื้อเหรงกันนะบ้านวังใหญ่หมู่10 บายบาย